สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคนก็สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันที่ Drunken Master ชายชราเป็นคนขี้เมา <laughs> ก็มาดูนะครับวันนี้ลุงจะเจออุปสรรคอะไรลุงมันจะถึงบ้านสักทีไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห เอาละครับทุกคนก็สวัสดีครับมาแล้วกลับมากับลุงขี้เมาวันนี้ลุงจะถึงบ้านหรือเปล่ามารอดูเฮ้ย อ๋อโอเคเราอยู่ตรงนี้นะครับที่เดิมนี่ <laughs> เราอยู่ตรงนี้ที่เดิมเป็นยังไงลุงเป็นยังไง เอ้ยวันนี้ลุงถึงบ้านยังวะโอ้ยมาปุ๊บมึงก็เล่นคอนเทนต์เลยนะเชี่ยลุง ไปครับไปเราต้องค่อยๆเดินนะครับคือเกมเมาหนักไปหน่อยช่วงเนี้ย ดูดิเดินไปแล้วโอเค ไอ้นี่มีตำรวจนะจำได้มีตำรวจเดี๋ยวดูปุ่มดิ กดยังไงบ้างวะอ้าวนั่นไงตำรวจทุกคน เราต้องระวังตำรวจให้ดีนะครับเราต้องระวังตำรวจให้ดีนะครับ เฮ้ย นี่เป็นไง ตำรวจอุ้ยเราต้องหนีตำรวจทุกคนต้องฝ่าไปตรงนู้นใจเย็นนะโอ้ยกลับมาจ่าจับใจเย็นจ่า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  เราต้องหนีนะครับโอเคจ่าไปดูแล้วจ่าไปดูแล้วไปลูกไปจ่าไปดูแล้วลูกไป โอ้ยยุงจ่าอย่าจับ <laughs> เกมมันด้วยเดี๋ยวนะใจเย็นนะครับใจเย็น อย่าเขายังไม่เห็นเราจ่ายังไม่เห็นเราจ่ายังไม่เห็นเรา จ่าเฉย จ่าเฉยใจเย็นจ่าเฉย เออยังไม่เห็นเราเราเราค่อยๆเดินไปนะครับเดี๋ยวให้จ่าเดินไปก่อนให้จ่าเดินไปก่อน โอเคโอเคเราต้องไปตรงนู้นนะครับทุกคนอย่าให้จ่าเห็นนะแต่ดับแต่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 ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับจ่าเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ ไอ้จอร์ด เออกูฉี่ใส่แม่งเลย <laughs> ได้ข่าวมึงได้งานดีนะส่วนกูยังเสเพเหมือนเดิมฮะอยากได้คอนเทนต์หน่อยไหม เฮ้ยลูกลูกลูกไอ้จอร์ด เออไอ้จอร์ดมาเด้จอร์ด เราโอ้โหไอ้จอร์ดมึงก็ใจเย็น ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ด อึงได้การงานดีอ่ะมึงเจอกูไปไงกูไม่เลื่อนเยี่ยวละว่าไงวะลูกสองคนพี่น้อง มาเด้มาเด้ มาดิ ฮู้ช้างกูอยู่ไหน มา โอ้โหไอ้นี่หมัดหนักไอ้ศัตรูกูคิดไม่ทัน <laughs> เออตุยท้องนะเออโอ้โหไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่หมัดหนักเกินไปแล้วนะ หมัดอุ้ยหมัดหนักเหรอหมัดหนักเหรอหมัดหนักเหรออุ้ย หมัดหนักเหรอ เป็นไงล้มพับนอกพับในเลยทีเดียว อ้าวโอ้โหไอ้จอร์ดโอ้โหมันมีหนังสือนะครับเราต้องกวาดให้หมดนะครับเรื่องพวกนี้เรากินยาอะไรได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์กินแล้วมันจะช่วยนะครับทุกคนกินแล้วเพิ่มเลือดด้วยชีสเบอร์เกอร์ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ่าอะไรจอร์ด ไอโอ้โห แม่งเอาหนักโอ้โหดีใจดีใจ <laughs> มึงดีใจใช่ไหมจอร์ด มึงดีใจมากใช่ไหมจอร์ด Come on Come on มาดิอู้ตุ๊บตุ๊บ moonwalk ตุ๊บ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 มาดิมาดิจอร์ดขอฉี่ก่อนแป๊บนึงจอร์ดกูขอฉี่ก่อนเข้ามามันลื่นเยี่ยวเราได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมวางกับดักให้ดูเดี๋ยวผมวางกับดักให้ดูมาดิ เฮ้ยโอ้โห หลบไม่ได้ฮาคิหลบไม่ได้มึงบ้าเปล่า หนักไปจอร์ดหนักไป หนักไปจอร์ดหนักไป นี่ หนักไป
หนักไป
จอร์ดหนักไป เบอร์เกอร์เพิ่มพลังสักหน่อยโอ้ฟาสต์ฟู้ดเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ โอเคมาเลือดกูเพิ่มแล้ว ไหนจอร์ดไหน ไอ้จอร์ดเหรอ ไอ้จอร์ดเหรออุ้ย ไอ้จอร์ดเหรอไอ้จอร์ดเหรอฮะฮะ โอ้ยจอร์ด ใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นโอ้ลุงลุงลุงถอยก่อนลุงถอยก่อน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 แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูปุ่มแป๊บนึง อ่า อาร์ บี คลิกขวา Control Shift อ่าโอเค อ่านี่ต่อยล่าง อ่า อ่าโอเค เตะล่างเตะบน มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน โอ้โหเอ้ย โอ้โหจะปุ่มปุ่มกดไม่ค่อยติดไงวะ เออเออ เออสะบักสะบอมเออเออเฮ้ยนี่เป็นไงเออ เออฮุกซ้ายไหลขวา เออขอเยี่ยวก่อนต้องดื่มเบียร์ครับทุกคนเราไม่มีเบียร์ตอนเนี้ย เราไม่มีแรงฮึดนะครับถ้าเราไม่มีเบียร์ <laughs> มันกินเบียร์อะไร ว่าไงโทนี่ โทนี่เป็นไงโทนี่ เตะลือกูเตะล้มอย่าซ้ำนะซ้ำที่ลุกขึ้นมาพังงาด ไปกันต่อทุกคนโอ้โหนั่นไงสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะสวรรค์ชั้นเจ็ดโย shift อาร์ บี กระโดดคลิก อาร์ บี คลิกขวาคือ อาร์ บี นะครับพันโอเค อาร์ บี คือคลิกขวา นี่ไง shift อาร์ บี จัมเตะอ่า control คลิกขวา โอเคเดี๋ยวนะผมขอลองท่าอีกสักท่าหนึ่งนะผมขอลอง เออสดชื่นเหมือนยืนบนหัวปลวกอะอ้าวเฮ้ย ตื่นมาสู้ก่อนลุง อ่าเดี๋ยวขอดูท่านิดนึงนะครับขอดูท่าแป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคนขอ test ท่าแป๊บนึงนะ อ่า shift run ต่อยอ่า control อาร์ บี โอเค control อาร์ บี แล้วก็ shift อาร์ บี โดดเตะโอเค อ่าแล้วก็ อ่าต่อยล่าง อ่า uppercut อ่าโอเคหมัดฮุกโคโรไลนา มาแล้วก็ อาร์ บี front kick control อาร์ บี อ่าโอเค ไหนนะ control at อาร์ บี อ่าโอเค shift โอเค shift อาร์ บี แล้วก็ ไหนคิวทำอะไร โอ้โหเนี่ยท่าประจำกูเลยอ่ะ ไหนมา โอ้โห ขอฉี่ก่อนละกัน ของลุงแท่งยาวเฟือเลยทีเดียว ใจเย็นใจเย็นไปมาดิ มาดิไอ้จอร์ดเหรอจอร์ดเหรอกูเตะเลยเฮ้ยเจ้าโอ้โหดูดิไม่มีฮาคิราชันนะเฮ้ย ทุกคนเราไม่ได้แล้วเราต้องสกัดขา โอ้ดูวิ่งหนีดูดูแมงวิ่งหนีดูแมงวิ่งหนี มาดิมาดิขึ้นมาแคมมานเออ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 เรียบร้อยเออมาไหน ไหนไอ้หน้าไหนหน้าไหน ไม่กลัว มาดิ มาดิมาดิ เอออุ้ยเออโอเคปุ่มมันกดไม่ค่อยติดเพราะเป็นอะไรว่าคีย์บอร์ดอ่ะเฮ้ย มา ไอ้จอร์จจะสู้กับไอ้จอร์จต่อตัวเดิม Come on man วู้ เออวู้มาดิมาดิ มาดิ ตีเลยโอ้โหดิ เออ เออ นี่เป็นไงกู The Matrix ไอ้ยิ้มมันดีว่ะทุกคนเออมาดิมาดิ เออเกี่ยวขึ้น มาดิ มาดิมาดิลุกขึ้นมา บอกให้มึงลุกเออแตกเป็นพับนอกพับในกูบอกเลย What the fuck What the fuck are you man เออ What the fuck What the fuck are you What the fuck are you Come on Come on มา <laughs> ไปครับทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ ขอฉี่แป๊บจะได้สดชื่นสดใส เลเวลมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเว้ยผมบอกเลยเออมามาโอ้โหเยอะแยะเลยอะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเยอะแยะเลย come on come on มาครั้งนี้ผมไปขอลองใช้หมัดบ้างนะครับมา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  มา โอ้ fucking shit มา เข้ามาเข้ามากูจะกลับบ้านเข้าใจบอโอ้ย โอ้โหอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็วิชาเส้าหลินปะทะโลกราพินาศ เตะเด้เอาเด้วิชาเส้าหลินฮุบโอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนอีกชีวิตแล้วอีกชีวิตแล้วต้องหนีกันให้หากินเบอร์เกอร์ก่อนทุกคนอีกชีวิตเดียวโอ้ยใจเย็นๆน้องจ๋าใจเย็นพี่จ๋า ให้น้องได้เอาเบอร์เกอร์ก่อนเด้อพี่โอ้ยมาตามไปทุกคนมาตามดูดิโอ้ยเราต้องหาเบอร์เกอร์แดกก่อน <laughs> เราต้องหาเบอร์เกอร์กินก่อนเดี๋ยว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  โอ้ยเออได้ได้ได้โอ้ยชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายของจริง นั่นไงเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ไอ้เชี่ยมึงเดินดีๆไอ้โลกไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะนะอย่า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 นะอย่านะ ทุกคนใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเราประมาทไม่ได้นะครับเราต้องกินเบอร์เกอร์ก่อนทุกคนฝึกจะถึงเบอร์เกอร์พี่แล้วจะถึงเบอร์เกอร์พี่แล้วใจเย็นใจเย็นหมดสคาโมโตะใจเย็นให้กูได้กินเบอร์เกอร์ก่อนโอ้ยมันตามมาไม่หยุดเลยทุกคนชิบหายแล้ว กูแล้วไปเจอตำรวจอีกอ๋อ โอ้โห What the fuck What you doing man <laughs> มากูกลับมาแก้แค้นมึงแล้วมึงมามึงมามึงเจอกู อีไอไอชื่ออะไรนะ <laughs> ไอจอนมา กูขอเยี่ยวก่อนแป๊บนึงกูขอเยี่ยวก่อนกูขอเยี่ยวก่อนแป๊บนึงกูขอเยี่ยวก่อน กูขอเยี่ยวก่อน
ขอเยี่ยวก่อน
โอ้ยคนจะเยี่ยวมึงก็ไม่ให้ได้เชี่ย อื้อหือขัดจังหวะเยี่ยวกูมึงรู้ไหมเป็นยังไงเหรอโอ้โห กระเป๋าแบรนด์แฟนยิ้มเย็ดเก้เออลื่นตาย <laughs> มันลื่นเยี่ยวผมตายมันลื่นเยี่ยวกูตายแล้วจ้าโอ้โห เดี๋ยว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 แป๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กูกินผิดอันกูกินเครื่องดื่มผิดอันโอ้ ขอหลับตรงนี้พี่ขอตายตรงนี้เพื่อเมีย มา อ๋อทั้งเมาทั้งกับแก้มแม่งขัดจังหวะคนเยี่ยวใครเขาเคยทำคนดีๆที่ไหนเขาทำวะ มามึงมาทีละตัวมา ผมจะสอนวิชาให้มันรู้ว่าหยงชุนเป็นไงมามาดิ มาดิ มึงรู้จักโอ้โห มึงรู้จักหยงชุนปะล่ะโอ้ยหน้าขมำตูดเลยนะมึง ไหนใครต่อ โอ้โหกระป๋องมันร้ายแรงมากจริงทุกคนกระป๋องมันร้ายแรงมากสงสัยต้องใช้หมัดฮุกเออต่อยไปหนึ่งเป็นไง อ๋อนี่ยืดกับกู ยืดกับกูนี่เด็เป็นไงหยงชุนนักมวยเคยเจอที่ไหนไปหนูสมมาบิช มามาดิ มาดิ มาดิ มาสิมาสิมามาดิเดี๋ยวผมจะใส่สวยๆอัปเปอร์คัตโชว์ให้ทุกคนได้ดูมา มา อัปเปอร์คัตดูหู
อัปเปอร์คัต
ดูหู ยัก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  โอเค ไป โย ฮัลโหล โฮโฮ โฮนาอีสังโต โฮนาเงเกรุไอมาโอ้โหให้รู้เขาเต้นก่อนนะครับทุกคน ไปกันต่อครับไปกันต่อเลเวลเรายังตอนนี้ทุกอย่างยัง finish ยังตันอยู่นะครับ